ลายพิมพ์ DNA เป็นข้อมูลที่สามารถระบุอัตลักษณ์บุคคล พืช หรือสัตว์ได้ เนื่องจาก DNA เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากพ่อครึ่งหนึ่ง และแม่ครึ่งหนึ่ง จนกลายเป็น DNA ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัวในแต่ละบุคคล และด้วยคุณลักษณะของมันทำให้มีการประยุกต์ใช้อย่างหลากหลาย อย่างการพิสูจน์ความสัมพันธ์ทางสายเลือด เป็นเครื่องมือพิสูจน์หลักฐานทางนิติเวชศาสตร์ รวมถึงประโยชน์ในการอนุรักษ์พันธุกรรมของพืชและสัตว์ ด้วยเนื้อหาที่มีความน่าสนใจ และเป็นประโยชน์กับเหล่านักเรียนนักศึกษา ลายพิมพ์ DNA จึงเป็นหนึ่งในหัวข้อที่เหมาะกับการให้ความรู้ ผ่านการอบรมในรูปแบบการฝึกปฏิบัติการจริง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค ได้เห็นความสำคัญในการสร้างเสริมจิตสำนึกให้แก่เด็กและเยาวชน ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำโครงการที่สามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้จากหลักสูตรพื้นฐานในห้องเรียนของนักเรียน มาบูรณาการเป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้สัมผัส และทดลองปฏิบัติจริง โดยการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ และมีผู้เชี่ยวชาญมาบรรยายให้ความรู้อย่างใกล้ชิด ซึ่งเรื่องลายพิมพ์ DNA มีเนื้อหาที่น่าสนใจ จึงทำให้เกิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการศึกษาและวิเคราะห์ลายพิมพ์ DNA พืชขึ้น
การวิเคราะห์ลายพิมพ์ DNA หรือว่า DNA fingerprint ด้วยกระบวนการนี้เทคนิคนี้นะในการเรียนการสอนในตำราเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหม่ละนะครับแต่ข้อจำกัดอันหนึ่งก็คืออุปกรณ์ที่ค่อนข้างแพงนะครับการเข้าถึงค่อนข้างยากนะครับในโอกาสที่ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาคจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำโครงการเนี่ยเราก็มุ่งหวังว่าเราจะนำเรื่องราวที่คิดว่านักเรียนน่าจะมีโอกาสเห็นเฉพาะในตำราในหนังสือไม่มีโอกาสได้ลงมือปฏิบัติเองเนี่ย ได้ลงมือทำอยากจะใช้การอบรมของเราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้นักเรียนทำให้คุณครูได้คุ้นกับเทคนิคนี้เรามองถึงว่าการรักษาทรัพยากรประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรทั้งพืชทั้งสัตว์เนี่ยเอา DNA เทคโนโลยีมาช่วยได้อย่างไรถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเป็นตัวจุดประกายก่อนนะครับ
ในตอนหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศการอบรมกันครับ